คุณผู้ชมดูภายในครับโคตรสวยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับนี่ Vios รุ่น High นะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction เนียนๆเลยไม่มีสึกไม่มีหลอครับดูเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมครับไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โลกับตัวท็อปสุดนะฮะผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย จอ touch screen นะครับแอร์ออโต้มีให้เรียบร้อยฮะเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed ครับ คลิปนี้นะครับ ใครที่หา Vios อยู่และอยากได้ตัวท็อปไปใช้ ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มนะครับล็อตนี้นะฮะเป็นรถหน่วยงานของ Unilever นะครับปลดระวางมานะครับ มาทั้งหมด ห้า คันนะฮะผมไล่เรียงให้ดูทุกคันนะครับ และคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดอีกเช่นเคยนะครับ โครงสร้างทุกอย่างของตัวรถผมแงะให้ดูภายในคลิปนี้ ถ้าสนใจอยู่นะครับ ตามกันไปดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมนะครับ Vios มือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูนะจากคลิปเมื่อวานนะครับที่มี Vios เข้ามาใหม่ ห้า คันนะครับ เป็น Vios ตัวท็อปล้วนๆเลย ห้า คันนะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สี่ คัน แล้วก็สีขาวอีก หนึ่ง คันนะครับ และวันนี้นะฮะสืบเรื่องมาจากคลิปเมื่อวาน ผมได้หยิบ หนึ่ง คัน มารีวิวละเอียดละเอียดให้พี่ๆได้ดูกันทีละคันทีละคันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานว่ามีคันไหนบ้าง สามารถนะครับย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยนะของเมื่อวานนะครับผมรีวิวไว้แล้ว ห้า คันว่ามีคันไหนเลขไมล์ประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับและคลิปต่อๆมาผมจะรีวิวไล่เรียงกันไปให้เลย ห้า คันว่า ห้า คันนั้นมีรุ่นไหนบ้าง มีคันไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับไล่โครงสร้างรายละเอียดให้ดูนะทีละคันทีละคันทีละคัน กดติดตามไว้ครับกดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ครับ จะได้ไม่พลาดทุกคันที่ผมรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ และช่องนี้นะ บิว Vios มือสองนะครับ ผมจะรวบรวม Vios นะฮะมือสองทั้งเพชรยนต์นะครับไว้ในช่องนี้เลยนะครับ ดูเป็นเรียกว่าเหมือนสารบัญ Vios ของทางบริษัทเพชรยนต์เลยดีกว่านะครับ ซื้อ Vios ซื้อกับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ ยินดีเลยนะ เบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ครับ และวันนี้ฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สองพันสิบเก้า จดจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ราคายอดจัดเนี่ยสำหรับปี ยี่สิบ เนี่ยมันก็จะได้มากกว่าปี สิบเก้าอ่ะเราต้องบอกกันก่อนนะราคาถ้าเกิดสมมติว่าเวลาขายนะปี ยี่สิบอ่าปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เนี่ยขายได้ราคากว่าด้วยนะครับแต่วันนี้นะฮะคันนี้นะครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับทะเบียน เจ็ดหกสามเก้า นะครับมีเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นหกพัน โลนะฮะมาล็อตนี้ไมล์จะประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน อันนี้คือไมล์น้อยสุดแล้ว เจ็ดหมื่นหกพัน โลนะครับขยับไปอีกนิดนึงไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปนี้แล้วโทรมาหาผมไม่ทันถ้าไม่รีบโทรนะไม่ทันแน่นอนผมกล้าบอกเลยว่าไมล์แบบนี้ไปไวแน่นอนเพราะราคามันอยู่เพียง ส มแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชม และฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย อ่ะนี่คือข้อดีนะครับ Vios ตัวท็อป ได้ตัวท็อปไปใช้ได้ไมล์หลักหมื่นไปใช้ แล้วผ่อนอยู่แค่ ห้าพันเจ็ดร้อย แบบฟรีดาวน์นะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ สี่ ปีนะฮะตรงนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะบอกได้เลยว่ายังไม่ได้ทำอะไรแม้แต่อย่างเดียวนะครับแค่ล้างเฉยๆเลยล้างน้ำเปล่าแค่นั้นเลยนี่คือรถที่คุณผู้ชมจะได้ดูสดๆร้อนๆสภาพแรกรับเป็นยังไงมีตรงไหนมีตำหนิตรงไหนไหมนะครับได้ดูผ่านคลิปนี้แน่นอนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยที่ด้านหน้าไม่รอช้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับผู้ชมไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับแต่ไม่ต้องเสียใจนะผมบอกก่อนใครที่ไม่ทันจริงๆอ่ะเพราะว่าผมมองว่าไปไวแน่นอนคันนี้จากประสบการณ์นะครับรถโคตรสวยนะฮะไม่เป็นไรถ้าไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ไม่ทันนะครับมีไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน ให้ดูไมล์เยอะกว่ากันนิดหน่อยนะครับแต่สภาพเดียวกันเลยสวยกิ๊บหัวนงหัวน็อตไม่เคยขยับเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เอาไปดูคันนี้กันก่อนละกันนะครับถ้าทันไม่ทันเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับใครโทรไวก็ได้ไปเอาอย่างนี้ละกันนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปเบอร์โทรผมส่วนตัวเลยโทรหาผมติดโดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์ไม่ต้องผ่านแอดมินใดๆทั้งสิ้นโทรหาผมยิงตรงตุ้มจบเลยนะครับเรามาดูกันด้านหน้าของตัวท็อปสุดนะฮะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับรายละเอียดโคมไฟนะสวยเลยนะครับไม่มีรอยแตกลายงาไม่มีอะไรเลยดูตะเข็บ ตะเข็บแก้มกันชนน่ะอ่าขออภัยตะเข็บแก้มกับกันชนเนี่ยนะครับแนบสนิทติดกันเลยนะรอยกันชนเนี่ยเห็นไหมฮะรอยตะเข็บรอยสีกันชนตรงเนี้ยยังอยู่ชัดเจนเลยคุณผู้ชมนะครับแต่แต่จะต้องมีเก็บงานชิ้นนี้เพราะว่ามีริ้วรอยตรงนี้ นะครับมีริ้วรอยนะมีริ้วรอยนิดหน่อยก็เก็บงานสีกันชนด้านหน้านิดเดียวนะครับไม่เยอะนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหรี่นะครับที่เป็น แอล อี ดี แบบลาย guiding ฮะไฟ daytime running light ครับไฟตัดหมอกคู่หน้าฮะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผิวพรรณรอบคันสวยงามและคุณผู้ชมดูฝากระโปรงครับฝากระโปรงโคตรสวยโคตรเนียนฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงท้ายคลิปท้ายคลิปเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับตอนนี้ก็มาถ่ายแบบตากแดดให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยจะได้เห็นรายละเอียดสีรถชัดๆนะฮะเนี่ยพอโดนแดดแล้วเป็นไงจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนมองว่าสีบรอนซ์เงินนะคุณผู้ชมเป็นสีที่แบบว่าดูมีอายุใช่ไหมแต่พอแต่พอเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วมันอยู่ใน Vios รุ่น High เนี่ยที่มันมีการตกแต่งดีไซน์ล้อแม็กเข้ามาอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมแล้วดูมือเปิดที่เป็นโครเมียมนะครับโอ้โหกลายเป็นว่ารถแม่งโคตรสวยเลยขออนุญาตพูดหยาบคายนิดนึงนะกลายเป็นว่าส่วนตัวผมนะ Vios รุ่น High สีบรอนซ์เงินมันสวยสุดละนะครับสีขาวผมมองว่าเฉยๆแต่ถ้าไปอยู่ในรุ่น Mid อะไรพวกนี้สีขาวดูดีนะแต่พอมันตัดแม็กลายนี้ปุ๊บสีบรอนซ์เงินเด่นขึ้นมาเลยนะครับและเป็นสีที่ดูแลง่ายด้วยนะสีบรอนซ์เงินนะครับสวยงามเนี่ยแม็กนะครับแม็ก ขอบ สิบหก ลายใบพัดปัดเงา two-tone นะครับดิสเบรกเป็นสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Vios รุ่น High นะฮะเบรก เอ บี เอส ครับเสริมแรงเบรก บี เอ อี บี ดี มีให้ครบถ้วนเลยนะฮะและยางคันนี้นะครับรัดมันเป็นยางกู๊ดเยียร์ปี ยี่สิบสาม นะครับดอกยางร่องยางเยอะ นะครับปี ยี่สิบสาม ฮะรหัสยางเนี่ยผมขอดูหน้ายางแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมเป็นสองอ่าเป็น หนึ่งเก้าห้า นะครับ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบหก นะฮะ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบหก เป็นขอบ สิบหก นะทำให้ตัวรถนะครับที่ เป็นตัวท็อปเนี่ยพอพอแม็กมันเป็นขอบสิบหกเนี่ยสมรรถนะการขับขี่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันนุ่มนวลขึ้นมันปูดปาดมากขึ้นนะครับในเรื่องของยางด้วยนะนี่ดอกยางร่องยางเยอะแยะ ใช้งานได้ยาวๆนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะคุณผู้ชมดูความสภาพนะครับเบ้าโช้คนะ mark สีโรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับซุ้มล้อฮะเม็ดอาร์ครับรอยซีลครับเดิมๆแบบนี้เลยนะตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะทั้งสองฝั่ง สวยๆคุณผู้ชมเพิ่มเติมก็คือฝุ่นเพราะว่ารถล้างด้านนอกอย่างเดียวภายในภายในผมยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับก็ถือว่าสวยเลยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคุณผู้ชมดูสิเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดกิ๊บๆแบบนี้ กระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับแล้วก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะสำหรับกระจกมองข้างนะฮะกระจกบานหน้าฮะ อ่า acoustic glass เดิมแท้โตโยต้าครับเป็นกระจกนิรภัยซับเสียงนะครับสองชั้นนะฮะสำหรับกระจกของตัวท็อปแล้วก็ตัวมิดนะตัวมิดเป็นตัวรองท็อปแต่คันนี้เป็นตัวท็อปท็อปสุดเรียกว่า หนึ่งจุดห้า รุ่น High นะครับก็กระจกด้านอ่าบานหน้าเป็นซับเสียงนิรภัยสองชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผิวพรรณสวยงามมากคุณผู้ชมรถนี้มาโคตรสวยเป็นรถของหน่วยงาน Universe นะครับอ่า Unilever ขออภัยไม่ใช่ Universe เป็นรถหน่วยงานเป็นรถบริษัท Unilever นะครับประเทศไทยจำกัดนะก็เป็นรถที่หน่วยงานเขาเอาไปใช้นะ Unilever ไปใช้แล้วก็หมดสัญญานะครับเขาก็ปล่อยออกมาตามท้องตลาดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าจุใจแน่นอนในเรื่องของออปชั่นนะฮะแล้วก็สเปครถต่างๆนะครับเพียงพอกับการใช้งานนะฮะหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่เคยขยับครับไล่ลงมาด้านล่างฮะแผ่นเพจครับปีสิบเก้านะครับอ่าสิงหานะครับ August อ่าผลิตปีสิบเก้าเดือนสิงหานะครับงามๆเลยแล้วก็นี่หัวน็อตเสาบีฮะเดิมๆครับภายในของตัวท็อปนะครับจะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะฮะไม่มีรุ่นไหนแล้วที่เป็นแบบนี้นะครับมีเฉพาะตัวท็อปรุ่น High ตัวท็อปสุดเท่านั้นที่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมไล่โครงสร้างให้ดูเลยนะทุกคันนะครับมาเป็นเกรด A เลยรถหน่วยงาน Unilever เนี่ยผมยอมรับอย่างหนึ่งคือมาสภาพสวยมากนะครับหน่วยงานเขาใช้น้อยนะฮะมาแต่ไม่หลักหมื่นทั้งนั้นเลยเนี่ยหัวน็อตเม็ดอาร์คมกิฟนะครับรถเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า คันนี้บอกได้เลยว่าโคตรสวยทุกคันนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน หนึ่งคันนะที่เข้ามานะครับไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน อีกสองคันนะครับแล้วก็ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน อีกคันนึงนะฮะอีกคันนึงมันไมล์แสนท่วมเลยแสนหกนะอันนั้นผมไม่พูดถึงแล้วกันผมพูดถึงสี่คันแล้วกันที่เป็นไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ไมล์น้อยสุดนะครับแต่ผมมองว่าไปไวทุกคันแหละนะฮะถ้าเกิดไม่ทันคันนี้ก็ไปเจอไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับไมล์ แปดหนึ่ง อ่าไมล์ แปดหนึ่งก็สวยนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพัน ก็สวยเหมือนกันเพราะว่ามาจากหน่วยงานเดียวกัน Unilever อ่า Unilever นะครับก็ถือว่าเขาดูแลรถดีนะครับเขาดูแลรถดีรถหน่วยงานไม่ช้ำเลยบงเบาะแน่นตึบหมดเลยนะครับนี่คือว่าผมเอาไป ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะผมไม่เก็บสีกันชนด้านหน้านี่คือสวยเลยภายในผมก็สปาปกติทั่วไปจบเลยอะคันนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะล็อตนี้นะครับอ่ารอยคลิประบบโรงงานอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะฮะไล่เรียงมาสวยๆนี่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมราคารถนะได้ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ได้ไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน อย่างนี้นะครับล็อตนี้โคตรคุ้มราคาเดียวกันหมดเลยนะสำหรับไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน ก็สามเก้าเก้าเหมือนกันแล้วฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะเนี่ยโครงสร้างน็อตเกรด A หมดเลยผมโดนแดดนะแล้วผมร้อนมากด้วยแล้วก็แต่ผมยินดีนะเพราะว่ามันเห็นรถชัดดีนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะได้วิตามินจากแดดตอนบ่ายสี่โมงเย็นนะฮะไม่รู้วิตามินหรือ ยู วี อ่ะโอเคมาดูด้านหลังต่อคุณผู้ชมนี่ไฟท้ายครับอ่า แอล อี ดี นะครับคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยฮะมีกันชนอ่าขอไปไม่ใช่มีกันชนแหมรถก็ต้องมีกันชนอยู่แล้วนะครับมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเอามาให้แล้วสองจุดนะครับกันชนหลังมีรอยนิดนึงนะฮะที่ต้องเก็บงานนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับมีรอยมีรอยนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บงานไม่ใช่ปัญหาอะไรนะอ่าแต้มสีนิดหน่อยขัดจบนะครับตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดลืมหยิบกุญแจรถออกมานะเดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงให้ก่อนแป๊บนึงอ่ะพามาดูฝั่งขวาก่อนเดี๋ยวมาดูด้านท้ายต่อนะครับผิวพรรณด้านขวาครับสวยงามเรียบเรียงไปเลยนะอันนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะโดนแสงแดดนะครับเดี๋ยวจะหาว่ารถเป็นรอยอะไรนะแสงแดดมาสะท้อนมาอ่ะสวยๆคุณผู้ชมผิวพรรณรอบคันนะครับเข้าไปในตัวรถหยิบกุญแจกันแป๊บนึงกุญแจอยู่ไหนอ่านี่อึ๊บหยิบกุญแจกุญแจนะคุณผู้ชมเป็น smart keyless แบบนี้แล้วนะครับสำหรับตัวท็อปปุ่มเป็น push start นะครับแต่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมารีวิวภายในให้ดูมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับนี่ฝาท้ายกดรีโมทชึบเปิดได้นะครับเปิดได้จากรีโมทเลยสำหรับตัวท็อปเป็นรุ่นเดียวที่ทำแบบนี้ได้นะเหมือนเอาติดเลยไหมคุณผู้ชมเอาติดก็เปิดแบบนี้นะครับดูหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมนี่ คมกริบ นะฮะไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมครับสวยงามมากนะฮะรีบจับรีบจองนะคุณผู้ชมล็อตนี้โคตรสวยนะครับรถหน่วยงานบริษัทของ ยูนิลิเวอร์ นะครับประเทศไทยจำกัดนะครับเขาก็เช่ารถไปใช้แหละพูดง่ายๆนะครับรถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานข้อดีเลยนะฮะเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับรถทุกคันนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกประวัติศูนย์ครับนะฮะปราศจากการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับตรงนี้มันการันตีในเรื่องของคุณภาพของตัวรถอยู่แล้วและเพชรยนต์เองนะครับเปิดมา ยี่สิบห้า ปีนะฮะเราคัดรถตะเกรด เอ มาอยู่แล้วนะครับแผ่นรองท้ายนะครับแผ่นตัวนี้นะแผ่นยางรองท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวท็อปแล้วเปิดโครงสร้างดูคุณผู้ชมนี่เป็นไงฮะซีลครับทางมะพร้าวสีขาวสวยๆแบบนี้แผ่นแดมครับไล่เรียงขึ้นมาเลยโคตรสวยคุณผู้ชมนะฮะล็อตนี้มาสวยจริงคุณผู้ชมแบบรถคือไม่เป็นริ้วเป็นรอยเลยยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นคุณผู้ชมดูดิ นะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นโยโกฮาม่าติดรถมาเลยนะครับสีดงอ่าสีมาร์กสีสีมงสีมาร์กอยู่ครบถ้วนแบบนี้และดูฝั่งนี้ นี่ โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมซีลทางมะพร้าวฮะ นี่สวยๆเลย ลากยาวไปถึงข้างในเลย นะครับรถเดิมๆเกรด A คุณผู้ชมใครได้ไปโคตรโชคดีนะล็อตนี้นะครับรีบจับรีบจองนะครับใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะฮะผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับกระจกหลังนะฮะมีไล่ฝ้าให้มีไฟเบรกที่สามให้นะครับกระจกหลังเดิมแท้โตโยต้านะครับตรงนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยนะสำหรับล็อตนี้ที่เข้ามาเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหลังประตูหลังกันต่อผมไล่เรียงให้ดูทุกจุดอยู่แล้วนะครับนี่โตโยต้าโตโยต้าแล้วไล่ออกมานะครับแดดร้อนมากนะคุณผู้ชมนี่ รอยคีบระบอดโรงงานนะครับเม็ดอาร์คไล่เรียงไปสวยๆ อ่า ดูกันให้จะจะเห็นเห็นแบบนี้นะครับ มีทั้งหมดไมล์หลักหมื่นนะ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ คันที่เข้ามาใหม่นะครับ รถหน่วยงานของ Unilever นะครับ เกรด A ฮะ การันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ ถ้าเจอซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เดี๋ยวมีตรวจสภาพรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดคุณผู้ชมนะฮะ เรียกว่าสบายใจกันแบบ สอง ชั้น สาม ชั้นไปเลยนะครับสำหรับเพชรยนต์ก็เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว อยู่กรุงเทพนะครับ มินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับ แต่ก่อนเข้ามาดูเนี่ยก็ติดต่อผมมาหน่อยละกันนะครับ บอกโทรมาหาผมเลยบนเบอร์เบอร์โทรหน้าคลิปนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ บอกว่าจะเข้ามาวันไหนนัดกันก่อน เดี๋ยวผมจะได้เตรียมรถไว้ให้ดูได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์โทรผมส่วนตัวแล้วมันยิงติดผมโดยตรงเลย ไม่ต้องไปผ่านใครนะ ไม่มีเลขาส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ก็จัดได้เลยนะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ ปุ่ม push start ฮะมีให้เรียบร้อยนะครับ traction control ครับ การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยครับอ่ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าฮะ พวงมาลัยครับ multifunction ครับสามก้านนะฮะ multifunction ฝั่งซ้ายครับ เอาไว้ control ในเรื่องของเครื่องเสียงครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้จากตรงนี้เลยฮะ และเบาะคุณผู้ชมภายในเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับโคตรสวยคุณผู้ชมดูเบาะดิแน่นตึบเลยนี่คือสภาพรถแบบว่าไมล์เจ็ดหมื่นหกพันภายในเบาะอะไรต่างๆ สภาพน้องๆป้ายแดง แต่ตอนป้ายแดงนี่โคตรแพงเลยนะคุณผู้ชม ตอนป้ายแดงเนี่ยเจ็ดแสนสามหมื่นเอาขอไปเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถเนี่ยคันนี้เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันแล้วคุณผู้ชมดูเม็ดอาร์คคมกริบแบบนี้เลย นะครับโหสวยจริงเม็ดอาร์คคมมากนะฮะสวยมากคุณผู้ชมคันนี้ นะล็อตนี้แหละทั้งล็อตเลยไมล์แปดหมื่นหนึ่งก็สวยเหมือนกันเพราะว่าผมเช็ครถละเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอัพคลิปให้ดูนะครับผมไม่แน่ใจว่ารถไปจอดอยู่ตรงไหนละวันนี้ผมเจอคันนี้ผมก็เลยเอาคันนี้มาถ่ายให้ดูก่อนนะครับนี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆคมกริบนะครับไล่ลงมาสติกเกอร์ลมยางนะฮะสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนนะครับนี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถสตาร์ทเครื่องให้ดูกันหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่กำลังรอฟังเสียงเครื่องอยู่อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องเสร็จพาไปดูหน้าห้องเครื่องด้วยว่ามีอะไรบ้างอ่ะนะครับกดเหยียบเบรกกดปุ่มทีเดียวพอคุณผู้ชม ดูเลขไมล์ครับ เจ็ดหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน อ่าขออภัยฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน คุณผู้ชมครับราคาผมแจ้งให้ตามหน้าคลิปเลยนะครับตามใบสคบเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่เคยบอกผ่านไม่เคยบอกเกินนะครับจอ touch screen มีมาให้เรียบร้อยครับรองรับในส่วนของอ่าบลูทูธนะฮะ T-Link ได้ครับอ่า ยู เอส บี ได้นะครับนี่สวยๆนะฮะแอร์ออโต้แบบนี้ลมแอร์เย็นไหมคุณผู้ชมผมขอตากแอร์นิดนึงนะอาจจะรำคาญเสียงลมนะฮะแต่ขอนิดนึงฮะร้อนมากเลยแดดแรงนะครับเกียร์ออโต้ครับเดี๋ยวปิดก่อนแล้วกันเกียร์ออโต้ครับ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้า แผง control อะไรต่างๆนะครับยังเป็น soft touch อยู่เอาขออภัยเป็นพลาสติกขึ้นรูปอยู่นะครับรถ Vios นะครับหรือว่ายาริสนะครับพวกแผง control ต่างๆคอนโซลต่างๆนะครับมันจะเป็นวัสดุแบบพลาสติกขึ้นรูปนะครับมันยังไม่ใช่ soft touch มันยังไม่ได้หุ้มหนังมาอันนี้คือข้อเสียนิดนึงของสำหรับ Toyota Vios นะครับมันอาจจะเป็นการลด cost ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า ค่อนข้างจะงกไปหน่อยนะทาง Toyota นะค่อนข้างจะงกไปหน่อยนิดนึง ตัวท็อปตอนเป็นป้ายแดงอ่ะคุณผู้ชม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ดูวัสดุสินะวัสดุมันน่าจะแบบหุ้มหนังมาให้หน่อยในเรื่องของแผงคอนโซลอะไรต่างๆนะครับแต่เขาก็ทำมาเป็นพลาสติกเลยนะไม่ต่างอะไรจากรุ่นเริ่มต้นเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับแผงคอนโซลต่างๆ แล้วก็คอนโซลหน้านะฮะตรงนี้ก็แต่ก็เพิ่มออปชันมาในเรื่องของปุ่ม push start นะครับล้อแม็กที่เปลี่ยนลายมาให้เรียบร้อยแล้วกับเป็นขอบ สิบหกนะฮะอ๋อแล้วก็มีกล้องหน้าให้ด้วยนะกล้องบันทึกด้านหน้านะครับตัวนั้น ห้าพัน กว่าบาทนะครับติดศูนย์โตโยต้ามาเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีของตัวท็อปสุดว่าได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็น แอล อี ดี ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดาทั่วไปนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของหน้าห้องเครื่องกันครับเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับผมบอกได้อย่างเดียวว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับและชอบ Vios นะครับหา Vios อยู่นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือล็อตนี้ทั้งล็อตนะครับสวยทุกคันเลยนะครับเครื่องยนต์ครับ Dual วี วี ที ไอ นะครับนี่สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี นะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซิน อี แปดสิบห้า ได้เรียบร้อยครับดูสภาพห้องเครื่องกันก่อนก่อนจะไล่โครงสร้างให้ดูนะครับนี่ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันคงน้ำมันเครื่องไหลรั่วซึมออกมานะฮะเครื่องยนต์แห้งสนิทครับมาร์คสีโรงงานต่างๆมีให้เห็นนะครับนี่คือไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมนะฮะคันอื่นนะผมเน้นย้ำนะครับว่าคันอื่นสภาพนี้เหมือนกันครับสวยกริบแบบนี้เลยนี่เบ้าโช้คคุณผู้ชมเบ้าโช้คโคตรสวยนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยสติกเกอร์มอกครับเม็ดอาร์คเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมาหัวน็อตคานหัวน็อตแก้มนะครับคมกริบหัวน็อตตัวในเม็ดอาร์คไล่เลียงสวยๆคุณผู้ชมครับและที่สำคัญครับฝากระโปรงฮะเดิมแท้โตโยต้าครับหัวน็อตไม่เคยขยับครับฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยขยับคุณผู้ชมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆเลยไล่มาที่คานแล้วก็ไฟหน้านะครับคานตรงแดวมาอย่างนี้นะส่วนโค้งส่วนเว้าตามธรรมชาตินะครับและไฟหน้าเป็นไทยโคยโตะเดิมแท้ครับโตโยต้าครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย สนใจรีบติดต่อนะคุณผู้ชม ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์นี่หัวน็อต ไฟหน้าไทยโคยโตะไล่ไปเลยนี่ไฟหน้า นะครับอ่ะสวยงามไหมคุณผู้ชมโคตรคุ้มผมบอกเลยว่าใครได้ไปโคตรโชคดีนะครับไม่เสียดายตังค์แน่นอนนะครับเล่น Vios ตัวท็อปสุดนะครับไม่ต้องไปมีข้อกังขาอะไรเลยว่าจะขาดนู่นขาดนี่จัดให้เต็มในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเอ่ยนะฮะล้อแม็กเอ่ยนะครับเบาะสีเบาะเอ่ยความสปอร์ตเอ่ยนะครับปุ่ม push start ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะบอกได้อย่างเดียวว่าครบจบในคันเดียวถ้าคนชอบ Vios นะครับก็จัดได้เลยนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับใครสนใจนะฮะติดต่อผมมานะครับบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้อ่าได้ก่อนเลยนะครับยินดีให้บริการนะครับในเรื่องของ การจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับต่างจังหวัดออกได้นะครับยินดีครับต่างจังหวัดลูกค้าผมเพียบเลยส่วนมากช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกรุงเทพเลยนะเจอโซนภาคใต้เจอเธออ่าโซนทางชลบุรีระยองนะครับกรุงเทพไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับอยากได้ลูกค้ากรุงเทพเหมือนกันจะได้มาถ่ายรูปรถกันบ้างนะครับก็ฝากด้วยนะฮะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกดติดตามไว้ครับกดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ครับเดี๋ยวมีอีก สี่ห้า คันให้รอดูนะตัวท็อปแบบนี้เลยนะครับสีบรอนซ์เงินอีกสามคันไมล์หลักหมื่นนะสีขาวอีกหนึ่งคันนะครับก็มีให้เลือกเพียบเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันคันนี้จริงๆนะถ้าโทรไม่ทันดูคลิปนี้แล้วโทรไม่ทันติดจองไปก่อนไมล์แปดหมื่นหนึ่งสวยสวยแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องเสียใจมีสำรองให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ